สวัสดีค่ะ ชื่อน้ำเพชรค่ะHR บอกว่าให้มานั่งรอสัมภาษณ์ตรงนี้ค่ะ
นี่น้ำเพชรเธอมาสมัครตำแหน่งอะไรหรอ
นี่น้ำเพชร ทำไมถึงอยากมาสมัครงานที่นี่หรอ
เพราะสจวตหล่อใช่ปะ
มึง แปลกๆปะวะ เขาจะรับปะ
พี่ว่าทรงเนี้ยขาดไอโอดีนชัวร์
จอน
จอน
จอนไหนอะ
จอนนี่
จอน
จอนนี่ จอนนี่
พี่ชายชื่อชายชื่อชาย
จอนนี่น้ำเพชรกลัวจอนฟูฟูน้ำเพชรกลัว
โอ้ยถ้าแค่นี้กลัวมันมีฟูกว่านี้อีกน้ำเพชรโอ้ยกลัวจอน
ฟูน้ำเพชรกลัวฟู
อะไรวะ
อะไรอะไรกลัวไปหมดแล้วอะไร หน้าทำไม หน้าปลอมโบท็อก น้ำเพชรกลัวน้ำเพชรกลัวโบท็อกน้ำเพชรกลัวตึงๆ
โอ้ยแล้ววันนี้แอร์ก็ร้อนตัวได้อะไรวะเนี่ย
เหงื่อ ดูเม็ดโซเดียมพวกนั้นสิ น้ำเพชรกลัวเหงื่อเปียกน้ำเพชรไม่ชอบน้ำเพชรกลัวน้ำเพชรกลัว
อีบ้า กลัวอยู่คนเดียว กลัวทุกอย่างเลยมึงออกจากบ้านได้ไงเนี่ย